คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ สาม ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขดับ สาม เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งใช้แถวที่สี่บวกด้วยแถวที่ห้าบวกด้วยแถวที่เจ็ดบวกด้วยแถวที่แปดและบวกด้วยแถวที่สิบสาม ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ก็จะได้เลขดับสอง เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกหนึ่งเก้าหก สองไม่มีในสามตัวบน ดับสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสามตัวบนศูนย์ หก สาม ได้เลขดับสอง สองก็ไม่มีในสามตัวบน ดับสามตัวบนเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่หกบวกด้วยแถวที่สิบสี่บวกด้วยแถวที่สิบหกบวกด้วยแถวที่สิบแปดและบวกด้วยแถวที่สิบเก้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยห หกสิบห้า สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกหนึ่งเก้าหก ศูนย์ไม่มีในสามตัวบน ดับสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสามตัวบนศูนย์หกสาม ได้เลขดับแปด แปดก็ไม่มีในสามตัวบน ดับสามตัวบนเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์เป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้เลขดับสี่ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สามใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สิบ บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ดและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบสองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ก็จะได้เลขดับแปด เลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกห้าหนึ่งเก้า แปดไม่มีในสามตัวบน ดับสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสามตัวบน ศูนย์ หก สาม ได้เลขดับแปด แปดก็ไม่มีในสามตัวบน ดับสามตัวบนเป็นงวดที่ยี่สิบหกติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบน งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขดับเจ็ด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดสองตัวบน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ